สวัสดีครับ วันนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาแนะนำให้รู้จักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ในวงการตกปลาเราต้องรู้จักท่านดีครับ
อ่า
ท่านนี้คือสวัสดีคือน้าแจ๊คครับ อดีต
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอืม
นี่ครับผม น้าแจ๊คครับวันนี้มี product อะไรมานำเสนอ
อ่าเดี๋ยวนิดหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
ก่อนถึงจะพูดถึง product นี่นะ
ครับผม
เนี่ย คุณเนี่ยนะเป็นใครมาจากไงไม่รู้เราไม่เคยรู้จักกันนะ
ครับผม
แล้วผมเนี่ย ทึ่งในในรายการหนึ่งคือ Roj Fishing เนี่ยไม่เคยรู้นะ
ครับผม ครับ
เออแล้วไอรายการนี้มันดังได้ยังไงมันคนมันเยอะได้ยังไง
ครับผม
เป็นล้านกว่านะ
ครับผม
คนมาดูเนี่ย ไม่ว่ารายการอื่นๆนะตกปลาก็มีเยอะแต่ว่าหนังสือหนังหาก็มีเยอะแต่ไอรายการนี้เป็นใครมาจากไหนไม่รู้วันนี้มาเจอมาเจอคนที่เขาทำเขาผลิตเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับผม
เออผมชื่นชมนะไอเดียเขาดี
ครับผม
ดีดีแต่ก็น้องก็เป็นคนที่บอกว่าโอ้โหเขาบอกว่าเป็นพิธีกร
<laughs> ใช่ครับ
อ่าแต่กี้ถามคำถามว่า
จำเป็น
ผมทำอะไรใช่ไหม
ใช่ครับผม
ก็เมื่อก่อนนั้นเราก็อยู่ที่วงการตกปลาเราก็รู้อยู่แล้วนะผมอยู่ราพาร่าอยู่อะไรมาเนี่ยณวันนี้โอเคเราออกมาแล้วแล้วก็มาทำของตัวเอง
ครับผม ครับผม
นะครับ เอ่อจริงๆถ้าคนที่ตามผมเนี่ยนะฮะก็จะรู้ว่าแจ็ควันอ่าแจ็ควันนี่เป็น
ครับผม
House Brand เป็นยี่ห้อของเราเอง
ครับ
แล้วก็เป็นผู้นำเข้าสองยี่ห้อ Favorite และ Select
ครับผม
นะวันนี้พอดีมางาน X เนี่ยก็จะมีแต่ Select มาแนะนำนะฮะวันนี้ จะมานำเสนอมาแนะนำก็คือมีสามตัวจริงๆแล้วมีคันด้วยอะไรด้วย
มี ครับผมแต่วันนี้ใครไม่ได้เตรียมมา
นะฮะ เออไม่ได้ตามมาวันนี้ก็มีอะไรอ่ะมีรอก
อ่า อ่าครับ เริ่มจากรอกเป็นรุ่นอะไรครับตัวนี้
อ่า รอกรุ่น Galaxy ยี่ห้อ Select
Select นะครับ เป็นรุ่น
ครับ
Galaxy นะครับ
อ่ายี่ห้อ
มีเบอร์อะไรบ้างครับตัวนี้
ตอนนี้พี่เอาเข้ามานี่คือสองอ่าสองเบอร์
ครับผม
พันและสองพัน
ครับผม
นะฮะพันและสองพันนะ อ่ารอบ ห้าจุดสอง
ครับผม
นะห้าบวกหนึ่ง ball bearing คือลูกปืน
ครับผม
ก็ทางยุโรปเนี่ยเช็คแล้วว่ารอกนี้เป็นรอกที่ขายดีที่สุด
ครับผม
นั่นแสดงว่าเราก็ต้องมองว่าเออคุณภาพมันน่าจะผ่าน อ่าตัวนี้ คือรอก spinning
แข็งแรงนะครับ ดูสภาพดูจากวัสดุที่ใช้นะครับ
นะ ดูแล้วโอเคไหม
โอเคครับ
อืม นะครับ
เรื่องสี การหมุน
อ่า ลื่นนะ
ลื่นครับ
ดูแล้วเบือบึนสีสันเนี่ยน่าจะลงตัวหรือบ้านเราก็
ตัวหนังสือชัดเจนสวยงามนะครับ
ชอบชอบแบบนี้เออ
นะครับ แนวแนวนี้ครับ
สีทอง กันสโมก อืม
เบรกกิโลครับตัวนี้
ฮะ
เบรก
โอ้ย
ได้ประมาณกิโลเลย
ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะมีสี่
อ่า
สี่เมตรแน่นอนนะครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่
เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับ
อ่า ครับอันนี้คือคือรอก spinning นะครับ
ครับผม
แล้วสายสายเนี่ยมันเป็นมันมีอยู่สองสีนะครับ
อืม
เป็นสาย พี อี
ครับผม
นะ พี อี เป็น Master รุ่น Master นะครับ
อืม
อ่าคุณจะเห็นว่าเล็กใหญ่ จริงๆแล้วความยาวมันเท่ากัน หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับผม
เมตร แต่ว่าตัวนี้เป็น spool ใหญ่ ตัวนี้ spool เล็ก
อ๋อ
นะครับ
หน้าตัดมันแค่แค่ศูนย์จุดสองสี่มิลลิเมตรเองนะครับ
อ่ามันมีมันมีหลายหน้าตัดนะแต่ว่าไฮไลท์ของมันก็คือสายตัวนี้
นะครับอันนี้
Made in ไต้หวัน
อืม
นะฮะ Made in ไต้หวันนะครับ
ขอแกะดูเนื้อสายเลยนะครับ
เออ เอาสิ เอาสิลองดูลองดู
อ่าจะได้ รู้ว่าคุณภาพสายเป็นยังไง
ใช่ใช่ ส่วนใหญ่แล้วเขาปิ๊งมากสีเนี่ยไอ้สีเขียวตองเนี่ย
นะครับ
เออเขาบอกว่ามันมีคุณสมบัติที่ดีที่ส่งสายส่งเหยื่อได้ถึงเป้าหมายได้แม่นยำ
สวยงามครับถักเนียนใช้ได้ อืม
อ่า บางทีเนี่ย อากาศมันสลัวสลัวเนี่ยไอ้สายพวกนี้มันช่วยได้
ใช่ครับจะช่วยเช็คระยะได้ครับว่าใกล้ๆครับผม
อ่าตีตรงไหนหมายอยู่ตรงไหนให้ลงตรงไหนเนี่ย เออมืออาชีพเขาจะรู้
อืม
นะครับ อันนี้คือสาย made in ไต้หวันนะครับ
มีตั้งแต่พี อี ใดถึง พี อะไรครับตัว
เอ่อตัวนี้ผมมองว่ามีสิบปอนด์ยี่สิบปอนด์สามสิบปอนด์นะฮะตัวนี้มีสามสิบปอนด์เขียวขี้ม้า
ครับผม อืม
แล้วเขียวตองนะครับ
นะครับ
แล้วอันนี้คุณน้องวันนี้นะไฮไลท์เนี่ยพี่แจ็คมา
ครับผม มีอะไรมานำเสนอครับ
หลักหลักหลักๆแล้วคืออยากเอาเหยื่อยางมาโปรโมทกับน้องเอ็ก
อ๋อ
วันนี้เราอยู่ที่บ่อน้องวินใช่ไหม
ใช่ครับ
เออน้องวินก็คือปลาเก๋า
ปลาเก๋าครับตอนนี้
อ่า เอ็กเขาบอกว่าตัวที่พี่แจ็คนำเข้ามาน่าสนใจ
ครับผม
นะฮะตัวนี้ยี่ห้อ Select นะครับ
นะครับ อืม
Select ตัวนี้เป็นเหยื่อยางมาจากยุโรปนะ
เนี่ยนะครับ
ตรงนี้อย่างที่บอกนะฮะไฮไลท์ของมันคือน้ำจืดน้ำเค็มนะครับเขาบอกกันแล้วว่าแถมให้อีกน้ำเป็นน้ำกร่อย บ้านเรามันมีน้ำกร่อยด้วย
ได้สามน้ำเลย
เออ ปลาสามน้ำให้ปลาสามรสนะ
นะครับ ครับผม
อันนั้นมันแก้มเหล้า
<laughs> มีปลาสามรส
อ่า แล้วจุดขายที่มันมีไฮไลท์และเขียนอยู่ชัดเจนใน packaging เนี่ย ที่ผมเลือกเอาเข้ามาเนี่ยเหยื่อตัวนี้นะ
ครับ
และมันเป็นกฎหมายทางยุโรป นี่ฮะเขาเขียนไว้ว่า <coughs> Super Scent
ครับผม
มันมีกลิ่นอยู่ในเนื้อยางนี่เลย ที่ที่มันเรียกร้อง หรือเรียกว่าฟีโรโมนหรืออะไรสักอย่าง
กระตุ้นการกินของปลาอ่านะครับช่วยในกระตุ้นกระตุ้นการกิน
อ่า ถ้านักตกปลาส่วนใหญ่ก็จะจับมาแล้วก็มาดมกลิ่นมันจะไม่เหมือนยางทั่วไปนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
ตัวที่สอง eatable for fish คืออ่ามันเป็นเหมือนอาหารปลา หรือไม่ว่าจังหวะหนึ่งที่ปลามันกินแล้วมันไม่โดนเบ็ดแล้วเหยื่อพวกเนี้ยมันหายไปในปากปลาปลามันก็กลืน มันไม่อันตรายต่อปลานะฮะไม่ตายไม่เป็นอะไรเจ้าของบ่อชอบมาก
อืม อืมก็คือย่อยสลายด้วยตัวมันเอง อ่าครับ
นะฮะ อันที่สามนี่คือ salt include คุณจะเห็นไหมมันมีเม็ดเล็กๆอยู่เนี่ย
เนี่ยครับ
ขาวๆนี่นะ ตัวเนี้ย Salt Include ทำไม Salt Include มีไว้เพื่อ ให้รักษา
เนื้อยาง
กลิ่นเนื้อยางให้มันนุ่มมันนิ่มมันเป็นอะไรอย่างนี้อยู่ตลอด
ครับผม
จนกระทั่งมันจะเสียหายไปเหยื่อตัวนี้ไม่ได้เสียทรงไม่ได้กระด้างไม่แข็งไม่อะไรอันนี้แหละ Salt Include
อืม ก็ทางด้านเอ Extra Soft นี่คืออะไรครับพี่แจ๊ค
Extra Soft เนี่ยนะปกติแล้วเหยื่อยางเนี่ยนะ
ครับผม
พวกที่เทพเหยื่อยางทั้งหลายนี่ไม่ว่าปลาหนอนนั่นนี่เนี่ย
อืมครับ
ความสำคัญคือความพริ้ว
ครับผม
พริ้วไหวของเหยื่อยางเนี่ย
ครับผม
มันจะต้องนิ่มต้องพริ้ว action ในปลาที่มันกัดมันฉวยเนี่ยคือตรงนี้
ครับผม
และตัวนี้เขาเขียนว่า extra soft หมายความว่าเพิ่มความพริ้วไหวนิ่มนวลเข้าไปอีก อ่าเหยื่อตัวนี้
ครับผม
select เนี่ยเขามี
ครับผม
อ่านี่แหละคือสี่จุดขายใหญ่ๆเนี่ยนะฮะคือมันมีอยู่ในเหยื่อตัวนี้หมด
ครับผม
นะครับอ่านี่แหละนี่แหละคือ
อืม
select
หลักๆก็เหมาะกับปลาประเภทใดครับในบ้านเรา
จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเหยื่อยางเนี่ยนะมันก็จะเหมาะโดยปลาล่าเหยื่อทั่วไปนะ
ครับผม
อ่าเช่นปลาเก๋าปลาช่อนนะกระสูบ
กระพงอ่า
อ่ากระพงหลักๆคือกระพงตอนนี้โอ้โหกระพงบุฟเฟ่
ครับผม กระแสบ้านเราเยอะนะครับ
นะบุฟเฟ่นี่มาเนี่ย
มีทั่วเลยนะครับ
โอ้โหอัดกันหนัก
จะเป็นเหยื่อที่คนนิยม
นิยมครับนิยมแต่ว่าโดยโดยอาจจะมีการกระจายตลาดเนี่ยอาจจะไม่ทั่วถึงในประเทศไทยแต่ว่าหลักๆภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยเยอะมากใช้กันเยอะมากนะครับ
อืม ครับผม
อย่างที่ผมบอกอ่ะ ใช้ถ้าได้ทั้งจืดน้ำเค็มตะวันออกน้ำเค็มเป็นหลักใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตกทุกวันน้ำจืดไม่มีก็ลงทะเลตะลังนึกตังลิงชิบฝั่งยิบฝั่งได้หมด
ครับผม <laughs> ยกย่านน้ำ
อาจิ ได้หมด
ครับผม
อ่าไม่ได้มีแค่นี้นะครับมันมีเยอะมากหลากหลายรุ่นหลากหลายไซส์
อืมแล้วเรื่องสีนี้ก็คือหลักๆคือสีมีหลากหลายเฉดไหมครับ
สีเนี่ย
ให้เลือก
สีเรามีเยอะมากไม่ว่าจะสีทึบๆนี่สว่างสว่างมีหมดอย่างนี้มีหมดมีหมดนะ
สว่าง ครับผม
สีสันเนี่ยที่คัดเลือกเรามาเอาเอาคัดมาเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเชิญผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องตกปลา ด้วยเหยื่อยางเนี่ยมาให้ข้อมูลไอ้สีไหนมันโอเค รูปแบบไหนมันโอเค
อ๋อตามสภาพน้ำ
ไซส์ไหนมันโอเค
อ่าครับผม
สามจุดนะ สีไหนไซส์ไหนรูปแบบไหนโอเค สุดท้ายก็ตกผลึกเลือกเอามาด้วยพวกนี้
อืม
อ่านี่แหละคือเหยื่อ Select ที่ผมนำเข้ามาณวันนี้คงมั่นใจว่ามันมันมันตรงตลาดที่สุดละ นะ
หลักๆนี้คือวางจัดสั่งซื้อนี่ต้องผ่านยังไงครับ
จริงๆแล้วเป้าหมายของเราก็คือไปที่ร้านค้านะฮะ
ลูกค้า ครับผม
ไปที่ร้านค้าร้านค้าก็คงไปกระจายให้นักตกปลาอีกที
ครับผมก็ตอนนี้เท่ากับมีวางจำหน่ายอยู่ทั่วไปแล้ว
นะ อ่าทั่วไปแล้วทั่วไปแล้วนะหรือคนที่หาซื้อตามร้านทั่วไปไม่ได้
ตามท้องตลาด ครับผม
ก็มาที่ Outdoor House
อืม
นะ Outdoor House
รบกวนแจ้งอยู่ช่วงไหนครับ
เอ
สถานที่
อ Outdoor House ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ที่บางบัวทองใช่ไหม
ครับผม
อ่าเลยแยกบางพูนไปนิดหนึ่งที่คุณจะวิ่งไปทางอ่าแคราย
ครับผม
อ่าแยกบางพูนไปสักเจ็ดแปดร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือเลยตึกใหญ่ๆเลยอาคารเดียวกับราพาร่านั่นแหละอยู่นั่นแหละอ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ นะครับ ใกล้ๆนะครับนักปลาตกท่านใดก็คืออยากได้
อืม
ก็ลองเข้าแวะเยี่ยมชมดูนะครับ
อ่า
แล้วมี product อื่นไหมครับ ที่ว่าอนาคตจะนำเข้ามา
จริงๆแล้วจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่นี้นะครับด้วยหลักการที่เราเป็นคนค้าอุปกรณ์ตกปลาเราต้องมีให้ครบนะรอกคันสายเหยื่อ
ครับผม ครับผม
รอกคันสายเหยื่อเอเร็วๆนี้หรือที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มีคันของผมเองนะสายของผมเอง
ครับผม
คันแจ็ควันรันนิ่งเนี่ยขายดีหมดละ
ครับ
ตอนนี้หมดหาไม่ได้ละแล้วก็สายแจ็ควันเอ็กซ์ตรีมวันตัวนี้ก็ขายดี
ครับผม
นะก็หมดละขาดตลาดแล้วก็รอล็อตต่อไปนะก็เท่ากับว่าผมมีคันสินค้าผมเอง
อืม ครับผม
นะชื่อแบรนด์แจ็ควันหรือเรียกว่า House Brand
ครับผม
แล้วก็เป็น distributor คือผู้นำเข้าผู้จัดจำหน่ายเนี่ยสองแบรนด์
ครับ
เป็น Favorite จากยูเครนแล้วก็ Select ตัวเนี้ยจากยูเครน
อืม
นะ
ครับผม
อืม
ก็น่าใช้นะครับ
ครับ
จากจากเหยื่อยางแล้วก็สีสัน
อ่า
เลือกชมได้นะครับ แล้วก็จัดหาซื้อไว้ในกล่องของท่านได้นะครับ
ครับ ครับ
จากที่สัมผัสแล้วโอเคครับ
ครับนี่แหละก็ก็ฝากไว้เลยว่าโอกาสใดที่นักตกปลาที่เสาะแสวงหาเหยื่อพวกนี้
ครับ
มาใช้ในงานกระพงเก๋าช่อนนะอย่าลืมลองทดสอบลงใช้ดู
ครับผม
นะแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะวันนี้นะต้องขอบคุณอย่างมากๆเลยนี่แหละรายการนี้เพจเนี่ยเจ้าของเพจเนี่ยคนผอมๆเป็นโรคขาดอาหารสารอาหารด้วยนะ
ครับผม ครับผม <laughs> ครับผม
คุณ Roj Fishing
นะครับ
คนนี้ไอเดียผมชื่นชมมากแต่ที่คุยกันบอกโอ้ไอเดียคุณสุดยอดแนวคิดที่โอเคนะในการนำเสนอแต่ละอย่างเนี่ยผมผมชื่นชมชื่นชมนะ
ครับผม เรามีตกปลากันหลายแนวครับ ก็ต้องติดตามชมเผื่อมีโอกาสได้นำเหยื่อของน้าแจ็คเข้าไปในอุปกรณ์ตกปลาที่เราตกกันอยู่ประจำ
ใช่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 อ่า อ่า อ่า ทุกกิจกรรมเวลาคุณไปนะฮะ
น่ะ ครับผม
คุณอาจจะอ่าลองดูว่าใครชื่นชมใครชื่นชอบเหยื่อพวกนี้นะลองเอาไปใช้ไปตกแล้วอาจจะมีกิจกรรมอย่างเงี้ยต่อเนื่องต่อเนื่องแล้ว
ครับผม ครับผม ครับผม
สำคัญที่สุดนะระวังให้ดี
ครับผม
ผมอาจจะมีรางวัลแจก
มี อ่าติดตามนะครับ
หากคนที่ติดตามช่องนี้นะ
ได้ครับ
Roj Fishing นี่นะ
โลฟิชชิ่งนะครับ
อ่าอย่าลืมอย่าลืม
เราจะมีของเราแผ่จากน้าแจ็คของเรานะครับ ว่ามีอะไรคอยติดตามนะครับ
อ่า ใช่ใช่งั้นวันนี้
งานนี้เราก็ขอลาไปตรงนี้ก่อนแต่โอกาสหน้ามี
อ่า
product ชิ้นไหนเราจะมานำเสนอท่านอีก
โอเคครับนะวันนี้โอเคครับสวัสดีครับ
นะครับ งั้นขอบคุณครับ